สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอจะพูดเรื่องของการฉีดสลายเส้นเลือดขอดเป็นหลักเลยนะคะ สำหรับการฉีดสลายเส้นเลือดขอดนะคะ เราจะฉีดสลายเส้นเลือดขอดที่มีขนาดกลางนะคะ ขนาดที่มากกว่า 1 มิลลิเมตรขึ้นมานะคะ ไปจนถึงเส้นที่มีขนาดประมาณ 3 มิลลิเมตรค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสีเขาก็จะเป็นสีแดงๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสีม่วง แล้วก็อาจจะเป็นสีเขียว มี 3 สีด้วยกันนะคะ ในเรื่องของการเป็นเส้นเลือดขอด พวกเป็นเส้นเลือดฝอยขนาดกลางนะคะเวลาที่เราฉีดสลายไปแล้วนะคะ อาจจะยังไม่ได้สวยทันใจในวันนั้นเลยนะคะ เพราะว่าตัวยาเขาจะไปทำปฏิกิริยากับผนังหลอดเลือดค่ะทำให้เกิดเป็นรอยดำแล้วก็รอยเขียวช้ำตามเส้นเลือดก่อน ซึ่งไอ้พวกรอยเขียวช้ำเนี่ยมันจะประมาณสักไม่เกิน 2 อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหายไปนะคะ แต่ว่าตัวยาไปทำปฏิกิริยาแล้วเกิดเป็นรอยดำซึ่งเป็นรอยดำจากการที่ตัวยาเขาไปทำลายในส่วนของตัวผนังหลอดเลือดของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะอาจจะต้องรอเวลาหน่อย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณสัก 2-4 เดือนโดยประมาณค่ะ อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ นอกเหนือไปจากนั้นแล้วนะคะ เวลาที่เราฉีดสลายเส้นเลือดขอดเนี่ยผลในการรักษานะคะ มันไม่ได้หายหมดในการฉีดเพียงครั้งเดียวนะคะ แต่ว่ามันจะดีขึ้นประมาณ 50-60% ค่ะ สิ่งที่จะช่วยนะคะทำให้ผลการรักษาเรื่องของการฉีดสลายเส้นเลือดขอดเนี่ยดีขึ้นมากกว่า 50-60% เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการใส่ถุงน่องสำหรับคนเป็นเส้นเลือดขอดค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นประจำนะคะ มันจะช่วยชะลอการเกิดเส้นเลือดขอดใหม่ได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการฉีดเส้นเลือดขอดแล้วอุ๊ยกลัวจังเลย เพราะว่ามันเป็นเข็ม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าขนาดของตัวเข็มเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว เข็มที่เราใช้ในการฉีดสลายเส้นเลือดขอด กับเข็มที่เราใช้ในการเจาะเลือด มันมีขนาดที่ต่างกันมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราฉีดสลายเส้นเลือดขอดเนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ อารมณ์มันเหมือนประมาณมดกัดนิดเดียวค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดขอด แล้วก็สงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเลือกใช้วิธีการรักษาแบบไหนนะคะ สามารถส่งรูปเส้นเลือดขอดที่ตัวเองเป็นนะคะ มาช่องทางในการติดต่อของทางคลินิกได้เลยค่ะ ทีนี้แนะนำว่าอยากจะให้ยืนสักระยะหนึ่งสักประมาณ 5-10 นาที แล้วก็ถ่ายรูปตอนที่เรายืนมานะคะ เราจะได้เห็นว่าตัวเส้นเลือดขอดเนี่ยมันใหญ่ที่สุดประมาณไหนนะคะ เพราะว่าอย่างที่หมอบอกไปเมื่อตอนต้นเนาะว่าการรักษามีตั้ง 3 วิธีนี่แน่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลเซอร์ หรือว่าฉีดสลายไปจนถึงเรื่องของการรักษาเส้นใหญ่นะคะ ที่ส่งรูปมาเนี่ยก็จะได้มาประเมินกันว่าเราจะต้องเลือกใช้วิธีการรักษาแบบไหนค่ะใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดขอดนะคะ อย่ารีรอนะ เพราะว่าตอนนี้หมอก็อายุขึ้นเลข <laughs> ถ้าเกิดว่าขึ้นเลข6อะแล้วเดี๋ยวสายตายาวอะมองไม่เห็นสอยไม่ได้เหมือนอย่างตอนนี้แล้วนะคะ มาฉีดรักษากันเร็วๆนะ